ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับเนาะมื้อนี้ พาพี่พาน้องนะครับ ออกมาเล่นไฮ่เล่นนานะมาเบิ่งเฮือนนะครับ เป็นบ้านหลังน้อยๆนะครับอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะเฮ็ดพอได้ ให้ลูกให้เต้าอยู่นะครับเนาะเลยมาเบิ่งเพราะว่าให้ช่างเพิ่นจัดการให้นะครับช่วงนี้เฮ็ดเป็นงานไปตามงบ เงินบ่หลายนะครับเนาะเฮ็ดเป็นช่วงที่3แล้วล่ะก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับมีเงินก็ได้เฮ็ดบ่มีเงินก็คือเบรกไว้บ่ได้เฮ็ดนะครับ ออกมาเบิ่งว่ามันไปฮอดไสมาฮอดไสนะเพราะว่าช่วงนี้เดี๋ยวก็เลยสิถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งกันเลย มาเบิ่งนะครับ ตัวนี้ มื้อนี้ช่างบ่มาเด้พี่น้องเพิ่นลางานเนาะเพิ่นว่า ติดธุระหลายอย่างแฮง ก็เลยบ่ได้มาเพิ่นบอกไว้ล่วงหน้าตั้งแต่มื้อวานละเพิ่นเทพื้นนี่ ต่อข้างหน้าเนาะ ต่อออกมาแล้วสไตล์โมเดิร์นนะครับ เฉพาะข้างหน้านี่ก็ ทั้งค่าเหล็กทั้งค่าช่างก็ตกอยู่ประมาณ 20,000เด้พี่น้อง ประมาณ 20,000นี่เทพื้นแล้วเรียบร้อย ถ่ายเบิ่งเหล็กให้เนาะครับเนาะ ตัวนี้ใส่แป้จัมโบ้ นี่เนาะครับเนาะพี่น้อง เหล็กเป็นเหล็กสีทาสีดำ ถ่ายเบิ่ง เทพื้นข้างหน้าแล้ว มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะประตูก็ติดแล้วฉาบข้างหน้าแล้วเรียบร้อยเบิดแล้ว นะครับ ตัวนี้เป็นภาพชัดเจน ของข้างหน้าที่เป็นเถิบนะครับต่อใส่งบประมาณ 20,000 นี่ละเฉพาะข้างหน้า ใส่เหล็กดำ ขนาดความหนาอยู่ที่ 1.6 นะครับ เหล็กขนาดกลางๆนะครับ กับพอเบิ่งได้นะครับถือก็บ่ถือว่าสวยงามอย่างมากมายนะครับเนาะบ้านอยู่ไร่อยู่นา งบบ่หลายค่อยเฮ็ดค่อยทำไปเรื่อยๆ นี่เทพื้นอ้อมนะครับเนาะ เทพื้นอ้อมบ้านอ้อมแล้วเรียบร้อยเบิดแบบบ่ทันได้แกะเพิ่นเทเมื่อวานนี่ ออกมาเบิ่งเพิ่นเบิ่งอยู่ เทเมื่อวาน ก็รายการต่อไปก็คือสิได้ปูกระเบื้อง ตีฝานะครับปูกระเบื้องตีฝาฝาเรียบ อุปกรณ์ก็ซื้อมาเรียบร้อยเบิดซุอย่างละฝาก็ว่าสิตีสองห้อง ตีสองห้อง เดี๋ยวผมสิพาย่างครับเลาะเบิ่งข้างๆบ้านไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่3นะครับเนาะของได้ลงมือเฮ็ดนะครับเนาะก็สิเฮ็ดเป็นช่วงๆคือช่วงไหนที่มีเงินก็สิได้เฮ็ดนะครับช่วงไหนบ่มีเงินก็คือบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดงานตามงบนะฮะตามจำนวนเงินที่พอสิมีเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับ บ่เงินบ่หลาย นะครับกำลังแห้ง ตัวนี้เทพื้นรอบบ้านนะ ขนาดความกว้างของพื้นที่ กว้าง8เมตรนะครับกว้าง8เมตรยาว12แต่ว่าคันเทพื้นแล้วมันก็ประมาณ10เมตรข้างหน้า10เมตร ยาว13เมตร นะครับของพื้นรอบบ้าน ก็มาเบิ่งเดี๋ยวสิพาเขามาเบิ่งข้างใน ปูนตัวนี้ปูนสร้างแดง ใส่สำหรับเทพื้น ปูนโครงสร้างนะครับตัวนี้กระเบื้องแผ่นเรียบ นะครับซื้อท่อเดินสายไฟมาแล้วผมว่าสิเดินเองนะครับพี่น้องแต่ว่าบ่ทันมีเวลาเนาะช่วงนี้กำลัง ติดภารกิจงานหลายอย่างอยู่นะครับ ว่าสิตีฝ้า ตัวนี้กระเบื้อง นะครับกระเบื้อง คงอีกรออีกด้นอยู่เนาะพี่น้องสร้างเฮ็ดงาน2คนเพิ่นอยู่ไกลนำแน่อยู่ในเมืองศรีสะเกษออกมา เป็นหมู่พวกกัน ตัวนี้เป็นบ้านอยู่ไฮ่อยู่นา นะครับกำลังก่อสร้างเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเงินมันบ่หลาย ถ่ายพี่น้องเบิ่ง ไปเรื่อยๆ ตัวนี้พาลูกๆออกมาให้มาหน้าเนาะ ทำความสะอาด มาถ่ายข้างๆเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ตัวนี้ฝั่งทิศตะวันตก สรุปแล้วรอบนี้ก็ใช้งบอยู่ประมาณ5,000 ถึง 60,000เนาะพี่น้อง ทั้งปูกระเบื้อง หน้าต่างประตู ค่าอุปกรณ์เบิดซุอย่างเนาะอยู่ระหว่าง5,000 ถึง 60,000เนาะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ กะพอเบิ่งได้เนาะครับบ่ได้สวยงามอิหยังหลายมากมายเนาะครับบ่ได้เฮ็ดหรูหราเนาะ เฮ็ดตามความจำเป็น ช่วงนี้มันยุคประหยัดเฮ็ดอิหยังมากมายบ่ได้เนาะ เงินทองมันก็ค่อนข้างสิรัดกุมในเรื่องการค่าใช้จ่ายนะครับพี่น้อง จั่งใดก็พี่น้องดูแล้วก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องแมวดำ สวัสดีครับผม